ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาพิสูจน์ทฤษฎีบทพีทาโกรัสกันนะครับ ซึ่งจากทฤษฎีบทเนี่ยเขาบอกไว้ว่า สำหรับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆเนี่ยที่กำลังสองของความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยจะเท่ากับผลบวกกำลังสองของความยาวของด้านประกอบมุมฉาก ซึ่งเราจะมาพิสูจน์ด้วยวิธีการใช้สามเหลี่ยมคล้ายนะครับ ก็ในขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็จะแบ่งครึ่งมุมฉากออกเป็น แบ่งครึ่งมุมฉากนะครับ เราจะเห็นว่าเราจะได้สามเหลี่ยมมาสองรูปนะครับ เราจะให้มุมนี้เป็นมุม D ซึ่ง ซึ่งเราก็จะ ได้สามเหลี่ยมออกมาเป็นสองรูปนะครับ เดี๋ยวเราวาดออกมาให้ดูก่อนดีกว่าเนาะ จะได้เห็นกันชัดๆ ซึ่งสามเหลี่ยมรูปแรกที่เราได้ออกมาเนี่ยจะเป็น สามเหลี่ยม C B D และสามเหลี่ยมรูปที่สองเนี่ยจะเป็นสามเหลี่ยม A C D ครับ ซึ่ง พิจารณา สามเหลี่ยม C D B และ สามเหลี่ยม A C B เนี่ยเราจะเห็นว่า มุม C D B จะเท่ากับมุม A C D เนื่องจากทั้งสองมุมเนี่ยเป็นมุมร่วมกันนั่นเองครับ ซึ่งเราจะเห็นว่ายังมีอีกสองมุมที่เป็นมุมร่วมกันก็คือมุม C B D และ มุม A B C อีกมุมหนึ่งนะครับจะเป็นมุม B C D เท่ากับมุม B A D ซึ่งมันเป็นมุมร่วมนะครับ อ่ามองเห็นเนาะ ขออภัยครับกล้องสั่นนิดนึง ซึ่งเราก็จะได้ว่า จะได้ สามเหลี่ยม ซี ดี บี เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกับสามเหลี่ยม เอ ซี บี ในกรณีเดียวกันนะครับ ในทำนองเดียวกัน สามเหลี่ยม เอ ดี ซี เนี่ยก็จะคล้ายกับ สามเหลี่ยม เอ ซี บี นั่นเองครับ ดังนั้น เราจะสรุปได้ว่า สามเหลี่ยมทั้งสามเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมคล้ายกันนะครับ สามเหลี่ยม เอ ซี บี คล้ายกับสามเหลี่ยม เอ ดี ซี และคล้ายกับสามเหลี่ยม ซี ดี บี ก็เราจะแบ่งครึ่งกระดาษนะครับ เพื่อให้สามารถเห็นทั้งกระดาษได้ชัดขึ้นนะครับ มาดูกันนะครับ เราจะให้ ด้านตรงข้ามมุม A เนี่ยยาว A หน่วย ด้านตรงข้ามมุม B ยาว B หน่วย และด้านตรงข้ามมุม C เนี่ยยาว C หน่วยครับ เราเห็นว่าเราจะให้มุมนี้เป็น ซี หนึ่ง นะครับ และตรงนี้เป็น ซี สอง ซี หนึ่ง ซึ่งเราก็จะเห็นนะว่ามุมนี้มีความยาวเท่ากับ A มุมนี้มีความยาวเท่ากับ ซี หนึ่ง มุมนี้มีความยาวเท่ากับ เอาตรงนี้ยังไม่กำหนดความยาวทีเนาะ เราจะให้ความยาวนี้เป็น h นะครับ เพื่อความสะดวกในการใช้งาน ก็มุมนี้ก็จะเป็นมุม h ความยาวเป็น h แล้วก็ตรงนี้จะมีความยาวเป็น b ตรงนี้จะเป็น h ตรงนี้เป็น ซี สอง ก็ต่อไปนะครับ เนื่องจาก สามเหลี่ยม ซี ดี บี เนี่ย คล้ายกับสามเหลี่ยม เอ ซี บี ดังนั้น เราจะเขียนเราเห็นได้ว่ามุมที่สมในกันเนี่ยสามารถเอามาเขียนในรูปอัตราส่วนได้นะครับ ก็คือ ซี หนึ่ง กับ มุม A นี้เป็นด้านที่สมในกัน เราจะเขียนได้ว่า ซี หนึ่ง ส่วน A เนี่ยเท่ากับ A ส่วน C แค่สมการนะก็จะเป็น A กำลังสองเท่ากับ C คูณอยู่กับ ซี หนึ่ง ให้นี่เป็นสมการที่หนึ่งนะครับ และเนื่องจาก สามเหลี่ยม เอ ดี ซี เนี่ยคล้ายกับสามเหลี่ยม เอ ซี บี ดังนั้น ซี สอง ส่วน B จะเท่ากับ B ส่วน C ครับ แก้สมการนะครับก็ได้เป็น B กำลังสองเท่ากับ C คูณกับ ซี สอง ครับ ให้เป็นสมการที่สองนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะนำสมการ นำสมการที่หนึ่งมาบวกกับสมการที่สองครับ เราจะได้ A กำลังสองบวก B กำลังสองเท่ากับ C คูณกับ ซี หนึ่ง บวก C คูณกับ ซี สอง ครับ ซึ่งเราก็จะดึงตัวร่วมออกมานะครับ คือดึง c ออกมาคูณอยู่กับ c หนึ่งบวก c สอง ซึ่ง c หนึ่งบวก c สองเนี่ย จากรูปเราเห็นได้ว่า c หนึ่งบวก c สองจะได้เท่ากับ c นะครับ ดังนั้นเราก็จะเขียนได้ว่า c เนี่ยคูณอยู่กับ c ได้เท่ากับ c กำลังสอง ดังนั้นเราเขียนได้ว่า a กำลังสองบวก b กำลังสองเนี่ยเท่ากับ c กำลังสอง ซึ่งเป็นไปตามทฤษฎีบทพีทาโกรัสนั่นเองครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาพิสูจน์บทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ ซึ่งบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ย คือสำหรับรูปสามเหลี่ยมใดๆ ถ้ากำลังสองของความยาวด้าน ด้านหนึ่งเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวด้านอีกอีกสองด้าน และรูปสามเหลี่ยมนั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ทฤษฎีบทเขาบอกมาแบบนี้นะครับ ซึ่งมาดูกันนะครับ ซึ่งเราจะให้สามเหลี่ยม เอ บี ซี เนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมรูปหนึ่ง ถ้า a กำลังสองเท่ากับ b ถ้า ab กำลังสองเท่ากับ bc กำลังสองบวก ac กำลังสอง แล้วสามเหลี่ยม เอ บี ซี เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะสร้างรูปสามเหลี่ยมขึ้นมา รูปหนึ่งนะครับ ซึ่งเราจะให้สามเหลี่ยมนี้เนี่ยเป็นสามเหลี่ยม D E F นะครับ ซึ่งเราก็จะให้มุม ซึ่งเราจะให้ E F เนี่ยเท่ากับ B C D F เท่ากับ A C และ D F เนี่ย D F ขนานกับให้ตั้งฉากกับ E F ครับ ก็มาดูการพิสูจน์นะครับ พิสูจน์ ซึ่งเราจะเห็นว่า E F เนี่ย เท่ากับ บี ซี เนื่องจากเราสร้างไม้เท่ากันนะครับ เนื่องจากเรากำหนดไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งเราจะได้ว่า E F กำลังสองเนี่ย เท่ากับ บี ซี กำลังสองให้เนี่ยเป็นสมการที่หนึ่ง และ D F เท่ากับ เอ ซี ซึ่ง D F กำลังสองก็จะเท่ากับ เอ ซี กำลังสองให้เป็นสมการที่สองนะครับ หลังจากนั้นเราจะนำสมการที่หนึ่งเนี่ยมาบวกกับสมการที่สอง จะได้ E F กำลังสองบวก D F กำลังสอง เท่ากับ บี ซี กำลังสองบวก เอ ซี กำลังสองนั่นเองครับ แต่ เนื่องจาก บี ซี กำลังสองเนี่ย บวก เอ ซี กำลังสอง จะเท่ากับ เอ บี กำลังสองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมาจาก บี ซี กำลังสองบวก เอ ซี กำลังสองจะเท่ากับ เอ บี กำลังสองครับ และ เราจะได้ว่า E F กำลังสอง บวก D F กำลังสองเท่ากับ D E กำลังสองนะครับ ซึ่งก็จะมาจากสามเหลี่ยมที่เราเพิ่งสร้างมาเมื่อกี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยของเราจะมาจากทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ ทฤษฎี บท พี ทาโกรัส ซึ่งเราก็จะได้ เอ บี กำลังสองเนี่ยเท่ากับ ดี อี กำลังสองครับ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่า เอ บี เนี่ยก็จะเท่ากับ ดี อี นั่นเอง ขออภัยนะครับ เมื่อกี้กล้องไม่ได้จับนะครับ ก็ต่อไปเราก็จะแบ่งครึ่งหน้ากระดาษนะครับ เพื่อให้เห็นข้อมูลทั้งหมดได้ง่ายๆนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเลยนะครับ ก็ซึ่งใน สามเหลี่ยม เอ บี ซี เนี่ย และสามเหลี่ยม ดี อี เอฟ เราจะเห็นได้ว่า เอ ซี เนี่ยเท่ากับ ดี เอฟ และ บี ซี เท่ากับ อี เอฟ เอ บี ก็จะเท่ากับ ดี อี นั่นเอง ดี เอฟ นั่นเอง แป๊บนึงนะครับ ดี เอฟ หรือ ดี อี เป็น ดี อี นะครับ ก็เราจะเขียนเห็นแล้ว เราจะ ต่อไปครับ เราจะเห็นได้ว่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี เนี่ย จะเท่ากับ จะเข้าจะเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม D E F ในแบบด้าน ด้าน ด้าน ด้านนะครับ ด้าน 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 ซึ่งเราจะได้ ซึ่งจะได้ว่า มุม เอ ซี บี เนี่ย เท่ากับ มุม D F E ซึ่งจะเท่ากับ เก้าสิบ องศาครับ ซึ่ง มุม คู่ สมใน ของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ ซึ่งมันมาจากตรงนี้นะครับ สามเหลี่ยม ที่เท่า กันทุกประการ เอาเดี๋ยวเรามาทวนกันอีกรอบนะครับ เราจะได้ว่ามุม เอ ซี บี เนี่ยเท่ากับมุม ดี เอฟ อี ซึ่งเท่ากับ เก้าสิบ องศา ซึ่งมาจากการที่มุมคู่สมในของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการนะครับ มันมาจากตรงนี้นะครับ เราก็จะเขียนได้ว่านั่นคือ สามเหลี่ยม เอ บี ซี เนี่ย เป็น รูป สามเหลี่ยม มุมฉาก ที่ มี มุม C เป็นมุมฉากนั่นเองครับ ครับก็ จบไปแล้วนะครับกับการพิสูจน์บทกับทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ ก็วันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ